เนาะเจ้าภาพว่าไงคะ
โอเค
อาจ้าเจนจ๋าเทคโนโลยีซัมซุงตัวใหม่ตัวนี้จ้าเป็นไงบ้าง
คมชัดมากค่ะ แล้วก็น่าจะดูแรงเงาสองได้ชัดจริงๆ
<laughs> โยงเห็นได้เป็นไงกับระบบเสียงมันที่เป็น
คือเจนนี่ว่าคือปีอย่างปีที่แล้วเจนนี่ก็ได้มามีโอกาสได้มาร่วมงานของซัมซุงแล้วทีหนึ่งอะนะคะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าเออเราเซอร์ไพรส์แล้วที่แบบซัมซุงนี่คือแบบว่า เทคโนโลยีนี่คือนำหน้าตลอดเวลา แต่มาปีนี้นี่คือนำแบบนำมากกว่าปีก่อนๆอีก แล้วก็แบบภาพคือคมมากอะค่ะเจนนี่ยืนดูเพลินจนรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะถ้าเวลาเราถ่ายละครเวลาเราเล่นอารมณ์หรือว่า ร้องไห้เห็นน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะชัดมาก
เรียกว่าบ้านต้องมีเลยหรือเปล่าครับ
ระบบ
ต้องมีอยากได้มากค่ะ
เออระบบนี้มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ด้วยนะมันสามารถสั่งงานผ่านมือถือนั่นโน่นนี่ได้
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่าทุกอย่างในบ้านเนี่ยเป็นซัมซุง มันสามารถที่จะผ่านแบบระบบแบบว่าซัมซุงได้แบบหน้าจอตรงแบบว่าจอทีวีอะค่ะ สมมุติว่าผ้ากำลังจะซักเสร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถที่จะแบบว่า มันจะมันจะขึ้นมาเด้งมาบนจออะค่ะ เป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งดีมากค่ะ
ให้ฝ่ายอีกที
อยากได้อีก
เอออยากให้
ตู้เย็นก็อยากได้
อ๋อน้องแฟนซื้อเลยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ กับเอ่อ คิว แอล อี ดี แปด เค ค่ะ
โอเคครับทีนี้จะเอาเรื่องของเราบ้างความหวานยังไม่ลดน้อยลงไปเลยสองคน
ก็จริงๆน้อยมากเลยนะ ถ้าเทียบกับคู่อื่น คนหนึ่งเขาหวานกว่าเยอะ
นี่เหมือนเพิ่งไปต่างประเทศมาป่ะคะ
<laughs> จริงๆก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืมอันนั้นทริปนั้นเป็นแบบพักผ่อนยาว
อืม
ใช่ เดี๋ยวจะไปอีก
เออ
plan ไปไหนคะ
<laughs> ก็น่าจะอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เห็นมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์มาถามว่ามีน้ำมีนนขึ้นหลายๆคนก็ลุ้นว่า
เออจะมีน้องหรือ
ว่าจะหรือยัง
ยัง
ยัง
มีเมื่อไหร่เดี๋ยวรีบบอกนะคะ
เอ อ
มันมีคลิปเหมือนที่เราบอกว่าแบบดีใจมากอะไรเงี้ยคนก็เลยบอ
มี plan ใกล้ๆนี้ไหม
คลิปไหน
กว่าเอ้ยหรือว่าแบบ
โอ๊ยไม่เกี่ยวเลย
อ๋อดีใจที่สุดในชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่เกี่ยวเลย ค่ะ
เห็นช่วงนี้พี่เจนนี่แบบเริ่มงดออกกำลังกายหนักๆด้วยอะไรเงี้ยคนก็คิดว่า
เออหลายคนก็เออ
รู้ได้ยังไง
เออ
ก็มันมี
ไม่ค่อยเห็นภาพ
ไม่
ไม่
ปกติโหพี่เจนนี่ออกกำลังกายทุกวันเลยเพียงแต่ว่าออกจริงๆเนอะไม่ต้องลงบ่อย
ออกกำลังกายแรงๆอะไร เออ อ๋อโอเค
ค่ะ
ใจเราอยากมีเลยไหมครับกับเวลาไปเที่ยวแต่ละทริปอะไรอย่างเงี้ย
อยากมีอยู่แล้วเวลาเราเล่นกับหลานคือเจนนี่เป็นคนรักเด็ก
ครับ
แล้วเจนนี่ก็เล่นกับหลานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่มีเองเจนนี่ก็คงแบบ คือไม่ต้องพูดถึงอะ
เออ
เออมันคงเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ เราก็คงจะมีความสุขที่สุดจริงๆอะค่ะ
พอเห็นคอมเมนต์เยอะๆแบบนี้พี่เจนนี่รู้สึกไงบ้าง
กดดัน
กดดัน
เนาะคือ
เออ
เราก็คือเมื่อไหร่มีเจนก็บอกพี่ๆแน่นอน
ทีนี้คือคือถ้าเกิดเขามาก็พร้อมเลยใช่ไหมไม่ได้ถึงขั้นคุมไว้หรือว่าอะไร
โอ้ยยิ่งกว่าพร้อมค่ะ
เออ
เพื่อนเพื่อนลุ้นไหมคะอย่างเพื่อนในแก๊งลุ้นไหมพี่เจนนี่เพื่อนเพื่อนในเราอะเพื่อนในแก๊ง
เพราะตอนนี้ปิดละครไปแล้ว ค่ะ ก็เขาก็ลุ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ถามแบบไม่ได้ถามตลอดนะคะ
อยู่ต้องต้องเบรก
ก็ตอนนี้เบรกอยู่เพราะว่าถ่ายแรงเงาไว้สองปีแล้วก็เป็นช่วงเหมือนกับเป็นช่วงพักด้วยอ่ะ
เจนนี่ถ่ายจนชินมือแล้วไหมคะ
ใช่เจนนี่รู้หมดเลยตั้งแต่แบบเกิดจนถึงโตต้องอะไรยังไงคือก็ เหมือนว่ามีประสบการณ์แต่ยังไม่ได้มีประสบการณ์นะคะ
อย่างเรื่องเบรกละครนี่เบรกเพื่อการมีน้องโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
พี่เจนนี่มองไปถึงเรื่องของการแบบตรวจร่างกายอะไร
มิกมิกกี้เขาลุ้นขนาดมิกกี้เขาลุ้นขนาดไหนกับเรื่องการมีน้องเจนนี่
ตรวจไว้หมดแล้ว ตรวจทั้งคู่เลยค่ะก็คือ
เออ
ปีนี้จะมีลุ้นไหม
อยากมีจริง
เออ
ปีนี้จะมีลุ้นเออ
ๆเจนนี่ก็ลุ้นค่ะพี่
แต่แบบเราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมคะหรือว่าก็ขอธรรมชาติก่อนอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ค่ะธรรมชาติ
เลย
พี่เจนมีไปไหว้ขอพร ขอน้องไหม
เป็นคนสวดมนต์อยู่แล้ว
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่ฟ้ากำหนด แล้วก็ถ้าเขาจะมาเขาก็มาค่ะ
ไปหาแล้ว
อันนี้ที่จัดทริปสวีทหวานไปเที่ยวบ่อยๆนี่คือเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างงี้เพื่อแบบ
ตรวจทุกตรวจแล้วเขามาตรวจแล้ว
อะไรนะคะ
มามีน้องอะไรอย่างงี้เกี่ยวไหมครับหรือว่าไง
แล้วมันช่วยไหมอะพี่
หรือว่าอยาก หรือว่าเราอยากเที่ยวกันเฉยๆอะไรอย่างงี้
<laughs> แบบก็จริงๆคืออยากเที่ยวเฉยๆเลยอะค่ะแต่มันก็คงรู้สึกว่าแบบเออเวลาเราเปลี่ยนแบบเขาเรียกว่าไงอะ
ก็นิด
environment มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันไม่ มันไม่เป็นที่แบบบ้านหรืออะไรเป็นแบบบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง
อืม
ค่ะ
พี่มิกกี้เองมีเร่งไหม
เจ
อะไรนะคะ
พี่มิกกี้มิกกี้เองมีเร่งไหม
ไม่เร่งค่ะไม่เร่งค่ะ
แต่เขาก็อยากมีเหมือนกันแต่เขาก็อยากมีเหมือนกันใช่ไหมครับ
<laughs> ห้ามกดดันค่ะ ทุกคนอยากมีอยากให้มีค่ะ
พี่เจนอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
เออถาม
<laughs> อันนี้ยาก
เออ
คือต่อไปนี้งานในวงการนี่คือจะต้องแบบงานยาวๆจะไม่รับเลยใช่ไหมฮะคือต้องแบบเคลียร์รอเลยเจนนี่
อยากเป็น
คือเจนนี่แค่เคลียร์แค่รู้สึกว่าเออถ้าเมื่อไหร่ที่มีเจนไม่อยากแบบอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆในการรับผิดชอบเรื่องของละครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเจนก็เลยบอกผู้ใหญ่ไว้ว่าเออปีนี้เจนเตรียม
อืม
สุขภาพร่างกายให้พร้อมเพราะว่าอยากจะแบบให้เขามาภายในปีนี้อะค่ะ
อืม พี่จะถามสัญญาช่องนิดนึงพี่ถามแบบเอ้ยสัญญาอยู่ช่องสามไหมฮะหรือว่าหมดไปแล้ว
สัญญาอยู่ช่องสามค่ะ
ยังเหลืออีกกี่ปีฮะเจนนี่สำหรับเจนนี่
ตอนนี้น่าจะประมาณอีกหนึ่งปีเพราะเจนนี่เซ็นทีละสองปีอะค่ะ
เมื่อไหร่คนเข้าใจผิดเขาเพราะเห็นว่างานช่องพี่เจนนี่ไปต่างประเทศ
ผิดเพราะว่า เออก็
ใช่ค่ะ
เลยไม่ได้ไปร่วมเลย
เลยไม่เจอเจนนี่คิดว่าหมด
เจนนี่ขอคุณ
คนก็คิด
สัญญา
ดิวไว้แล้ว
เออ
ว่าเจนนี่มีงานที่เมืองนอกค่ะ
ยังไม่ได้หมดสัญญาใช่ไหมครับ
ยังไงเจนนี่ก็สัญญาใจ
อ๋อ
เออ
คือเป็นคนที่เกิดจากช่อง แล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอะไรยังไงช่องก็ช่วยเจนนี่แล้วก็เป็นคนที่อุ้มเจนนี่มาตลอดไม่ว่ายังไงเจนนี่ก็คือรักช่องแล้วก็ขออยู่ตรงเนี้ยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปไหนมา